สวัสดีครับผมคอเมนีนะครับพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีรถสวยๆมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับทุกคนเป็นรถแบรนด์รองนะครับที่ให้ออปชั่นมาโคตรเยอะเลยนะครับแล้วก็ราคานะครับขายจากป้ายแดงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับทุกคนเป็นคันไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ และคันที่ผมมาแนะนำวันนี้นะครับก็เป็นแบรนด์นิสสันอีกแล้วครับทุกคน NISSAN NAVARA สองจุดสาม E Calibre ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้เลขไมล์แค่ หกหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับทุกคนออปชั่นที่ให้มาบอกเลยว่าจัดเต็มมากนะครับแล้วก็ชุดแต่งรอบคันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามและออปชั่นของคันนี้กันนะครับ เริ่มกันที่กระจังหน้านะครับเดิมๆเป็นโครเมียมนะครับแต่วันนี้เราครอบสีดำด้านมาให้แล้วนะครับเพิ่มความดุดันให้ตัวรถด้วยนะครับกระจังหน้าเป็นลายรังผึ้งแบบนี้นะครับเป็นสีดำเป็นสีเทาดำนะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้สีดำด้านปักอักษรว่านาวาร่านะครับแล้วก็โลโก้นิสสันนะครับเป็นนิสสันสีแดงนะครับเดิมๆก็จะเป็นโครเมียมนะครับมันไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่นะครับเราก็เลยติดตั้งให้ใหม่นะครับเป็นนิสสันสีแดงนะครับเป็นเหมือนของโปรเควกเลยนะครับทุกคนและคันนี้นะครับกล้องรอบคันก็มีให้แล้วนะครับนี่เลยกล้องหน้านะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับกันชนด้านล่างครับสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัดกับสีเทาแบบนี้นะครับดูหล่อลงตัวเลยนะครับแล้วก็ตัวรถคันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับทุกคนไฟหน้านะครับเป็น Quad แอล อี ดี ลูกแก้วสี่ดวงแบบนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นนิสสันเลยนะครับทุกคน และ Daytime Running Light นะครับเป็น แอล อี ดี เส้นสายแบบนี้เลยนะครับไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้อยู่นะครับอยู่ตรงนี้เลยโคมไฟใสๆนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับทุกคน ไฟตัดหมอกรุ่นนี้ยังไม่มีมาให้นะครับก็สามารถไปติดตั้งเพิ่มเติมกันได้นะครับด้านข้างนะครับก็ติดตั้งซุ้มล้อมาให้แล้วนะครับแบบมีหมุดด้วยนะครับเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะครับทุกคน ส่วนล้อนะครับรุ่นนี้ก็จะได้ล้อเดิมๆโรงงานเลยนะครับเป็นสีดำเงานะครับ ส่วนยางนะครับเป็น สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับล้อแม็กขอบสิบเจ็ด นิ้วนะครับคันนี้ก็จะได้ดิสเบรกคู่หน้านะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ บันไดข้างนะครับก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับตามสไตล์รถยกสูงเลยนะครับทุกคน กระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นสีดำด้านนะครับพร้อมกับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคน อ่าด้านข้างนะครับตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับ เสากลางก็เป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็มีกันสาดมาให้ทั้งสี่บานแล้วนะครับทุกคนแต่ราวหลังคานะครับก็มีมาให้นะครับ ส่วนมือจับนะครับเป็นสีโครเมียมอยู่นะครับแล้วก็พร้อมกับปุ่มกด Smart Entry นะครับเบ้ารองมือเป็นสีดำด้านนะครับทุกคน มาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับซุ้มล้อนะครับผมนะแล้วก็แบบมีหมุดด้วยนะครับ ล้อด้านหลังนะครับก็ได้เดิมๆโรงงานนะครับ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับล้อขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกอยู่นะครับทุกคน ยางอะไหล่ก็มีให้ครบเลยนะครับรุ่นนี้ก็จะได้เป็นรุ่น Caliber นะครับและคันนี้นะครับติดตั้ง roll bar เหล็กของ Outlander มาให้เราด้วยนะครับเป็นเหล็กหนาๆแบบนี้เลยนะฮะใช้งานได้จริงนะครับ กันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านนะครับแล้วก็พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดนะครับส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับก็ปักอักษรคำว่า Navara นะครับสีดำด้านนะครับโลโก้นิสสันสีแดงนะครับแล้วก็ กล้องถอยหลังนะครับ นี่เลยนะฮะกล้องมองหลังนะครับฝาท้ายก็มีที่ล็อกฝาท้ายด้วยนะครับผมนะตรงนี้เป็นสีดำด้านแล้วก็ตัดกับสีโครเมียมนะครับ มาดูไฟท้ายนะครับไฟท้ายของเขาจะเป็น แอล อี ดี นะครับทุกคนแล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้นะครับไฟถอยก็ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ และดูกระบะท้ายนะครับ ก็มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานเลยนะครับแต่ก็สะอาดอยู่นะสภาพยังไม่ได้สปานะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็เสาอากาศนะครับรถสวยนะครับคันนี้ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันต่อเลยนะครับ นี่แผงข้างประตูนะครับทุกคน วัสดุพลาสติกขึ้นรูปนะครับมือจับสีโครเมียมและตรงนี้นะฮะ หุ้มด้วยหนังเดินด้ายสีแดงนะครับผม อ่าตรงนี้เป็นสีสีเทานะครับผมแล้วก็สีดำด้านนะครับที่วางแก้วมีให้นะครับแล้วก็มีลำโพงตรงนี้หนึ่งตำแหน่งนะครับ และด้านในนะครับก็ได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับเบาะสีดำเดินด้ายแดงนะครับรุ่น E คันนี้นะครับเดิมๆเขาจะเป็นเบาะผ้านะครับแต่เจ้าของเดิมเขาอัปเกรดมาให้แล้วนะครับเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอ่า นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับเบาะหนังตึงๆไม่มีรอยยับไม่มีรอยย่นนะครับทุกคนสะอาดมากนะฮะที่วางแก้วนะครับแล้วก็ที่เท้าแขนนะครับผม คันนี้ก็ได้แอร์ตอนหลังเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี หนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วมาดูด้านหน้ากันต่อนะครับแผงข้างประตูนะครับหุ้มด้วยหนังเดินด้ายแดงนะครับนี่ก็เป็นวัสดุพลาสติกขึ้นรูปนะครับตรงนี้สีโครเมียมนะครับทุกคน กระจกนะครับฝั่งคนขับปรับออโต้นะครับปรับกระจกมองข้างตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับพับกระจกด้วยไฟฟ้าด้วยนะครับที่วางแก้วมีให้นะครับลำโพงนะครับผม และด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็มีอันนี้จะเป็นปรับความสว่างของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับแล้วก็มีโหมด traction control นะครับทุกคน นี่ก็ปรับระบบไฟต่างๆนะครับไฟเลี้ยวไฟหน้าต่างๆนะครับอ่าแล้วมาดูเบาะด้านหน้านะครับเบาะสะอาดสะอาดเลยนะครับไม่มีรอยยับไม่มีรอยย่นนะครับผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะฮะ เบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงนะครับหล่อลงตัวนะครับ ตรงกลางก็ มีที่เก็บของนะครับมี power outlet ด้านในนะครับแล้วก็ที่วางแก้วสองตำแหน่งนะครับคันนี้ก็จะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติเจ็ดสปีดนะครับพร้อมกับมีโหมดแมนนวลให้เล่นด้วยนะครับทุกคน ด้านหน้านะครับจอแสดงผลใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับขนาดเจ็ดนิ้วนะครับแล้วก็มีกล้องรอบคันนะครับสามารถกดดูตรงนี้ได้เลยนะครับ แอร์จะเป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะพร้อมกับแสดงผลแบบดิจิตอลด้วยนะครับอ่า แล้วก็ด้านหน้านะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังครับเปิดปิดได้นะครับช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ power outlet สิบสองโวลต์นะครับ ด้านบนนะฮะมาดูเลย อันนี้กระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับบอกเลยว่าออปชั่นเยอะนะฮะคันนี้กับค่าตัวเบาๆนะครับเดี๋ยวเรามาฟังราคากันท้ายคลิปนะครับทุกคน อ่าที่บังแดดมีกระจกแต่งหน้าให้นะครับตรงนี้ที่ใส่แว่นตานะครับส่วนพวงมาลัยนะครับคันนี้เป็น multifunction มี cruise control เรียบร้อยแล้วนะครับแอร์แบ็กมีให้นะครับผมนะหน้าปัดเรือนไมล์ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ก็จะได้ปุ่ม push start เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอ่า โอเคนะฮะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะฮะ โอเคไป ก็ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีรอยเยิ้มน้ำมันเครื่องเลยนะครับแล้วก็หัวน็อตเดิมนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับผมนะน็อตไม่มีขยับนะครับ โอเคนะฮะและมาฟังราคาของคันนี้กันดีกว่านะครับผมนะรถสวยๆแบบนี้นะครับราคาจะเหลือเท่าไหร่นะครับป้ายแดงบอกเลยว่า อ่าป้ายแดงนะครับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับพอมาเป็นมือสองวันนี้นะฮะรถปียี่สิบเอ็ดนะครับไม่แค่หกหมื่นกว่าโลนะครับผมนะประหยัดจากป้ายแดงไป สามแสนกว่าแล้วนะครับคนวันนี้เก่งพระรามเก้านะครับขายให้ในราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมนะคันนี้ออกรถฟรีดาวน์ด้วยนะครับผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน บาทตลอดสัญญาเลยนะครับและรถเรานะครับระบุในสัญญาชัดเจนนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกลับใหม่นะครับก่อนจะรอรับซื้อคืนเต็มราคานะครับและรับประกันหลังการขาย สอง ปี สองหมื่นโล สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการซ่อมศูนย์ทั่วประเทศเลยนะครับถ้าใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมดูไลน์ให้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย